นี่ ดูกันนะคะ วันนี้มียำสามกรอบนี่น้ำยำ แล้วก็พวกเครื่องปรุง นี่นะคะทุกคน มียำสามกรอบนะคะ เพื่อนๆ นี่ มีน้องก็ทำอาหารอยู่นี่ขอโทษนะคะ ลงหน่อยนะตัวเอง นี่ มีอาหารฝรั่งด้วยนะเพื่อนๆ นี่ลองมาชิมดูนะคะ แวะได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ แล้วก็มี พวกแกงส้ม เดี๋ยวให้ดูแกงส้มนะคะ นี่ ของที่จะลง แล้วก็นี่น้ำจิ้มสามรสค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดอะค่ะ นี่ ดูนะคะ ก็มี นี่ของหมูย่างคำหวานนะคะ เพื่อนๆปิดให้ดูนะคะ ปิดไว้นิดนึง นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ นี่ ก็ เพิ่มเติมด้านหลังค่ะ เพิ่มเติมครัวนิดนึง นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้ดู หลังร้าน จะเพิ่มที่ตำครัวนิดนึงค่ะ นี่ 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 มันจะโล่งหน่อยนึง จะได้ไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆ นี่หลังร้านนะคะ นี่น้องผู้ช่วยรอไหม นี่ รอไหมเอ่ย น้องผู้ช่วยนะคะ มือหนึ่งเลยค่ะ ผู้ช่วยคนนี้ นี่ ยกออก ออก เดี๋ยวมาตามกันต่อนะคะ เพื่อนๆ แป๊บหนึ่งค่ะ ลงคลิปก่อนนะคะ ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ